ค่ะสำหรับนวัตกรรมที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะคะ และก็แบบฝึกทักษะเรื่องเลขยกกำลังนะคะ ซึ่งสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ที่มาของการพัฒนานวัตกรรมนี้นะคะ เกิดจากว่านักเรียนไม่มีความคงทนในการเรียนรู้เรื่องเลขยกกำลังนะคะ ทั้งๆที่เคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ตอนม.1 นะคะ พอขึ้นม.2 มา เลขยกกำลังจะจัดอยู่ในสาระการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งคุณครูจะต้องเพิ่มพูนความรู้ให้เด็กให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่กลับปรากฏว่าเด็กจำความรู้พื้นฐานเดิมไม่ได้ ดังนั้นดิฉันก็เลยคิดว่าจะต้องปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนนะคะ โดยการพัฒนาจากการอธิบายและก็สาธิตโดยการเขียนบนกระดานเนี่ยนะคะ ให้มาใช้หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะ ดึงดูดความสนใจกระตุ้นความสนใจนักเรียนมากขึ้นนะคะ ในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหา และก็แบบทดสอบที่เด็กสามารถประเมินตนเองได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีวิดีโอที่ นักเรียนนะคะ แสดงวิธีทำนะคะ แสดงวิธีแก้โจทย์ แล้วก็มีผลงานนักเรียนนะคะ เป็นตัวอย่างเลขยกกำลังแล้วก็คำตอบต่างๆ ซึ่งนักเรียนทำใน PowerPoint นะคะ เอามาแทรกลงไปในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อันนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีวิดีโอของอาจารย์ต่างประเทศ เช่น อาจารย์ฝรั่งเศส อาจารย์จากประเทศจีนนะคะ แล้วก็จากประเทศอังกฤษที่มาสอนการนับเลขขั้นพื้นฐาน แล้วก็สอนการอ่านเลขยกกำลังนะคะว่า ในภาษาต่างๆ นั้นเลขยกกำลังนั้นอ่านว่าอย่างไรบ้างนะคะสำหรับหลังจากจัดกิจกรรมด้วยสื่อนวัตกรรมตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นนะคะ นักเรียนได้ เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ICT นี้ด้วยนะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะมีการฝึกทักษะทางภาษาไปด้วยในตัวค่ะ